คุณเคยไปทะเลแล้วเห็นขยะเกลื่อนกลาดอยู่บนชายหาดไหมครับ แล้วเราเคยสงสัยไหมครับว่าขยะพลาสติกเหล่านี้เนี่ยมาจากไหน ใช่ครับ ต้นตอของปัญหาเหล่านี้คือพวกเราครับ ในประเทศไทยของเรานะครับกว่า 27.8 ล้านตันนะครับของขยะที่ถูกสร้างขึ้น โดยจำนวนนี้เนี่ยมีถึง 2 ล้านตันเป็นขยะพลาสติก ซึ่งทำให้ประเทศไทยเนี่ยครับเป็นประเทศที่มีขยะพลาสติกสะสมเนี่ยเป็นอันดับ 6 ของโลก มาดูกันที่กรุงเทพมหานครของเรานะครับมีจำนวนขยะเนี่ยกว่า 1,400 ตันนะครับต่อวันที่ไม่ถูกจัดเก็บอย่างถูกต้อง แล้วก็ถูกกระจายทิ้งไว้ในสิ่งแวดล้อมครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้าครับว่ากว่า 20,000 รายนะครับของคนเก็บขยะนอกระบบนะครับไม่ได้ถูกเข้าไปดึงเข้าไปในระบบในการจัดการขยะที่ถูกต้องนะครับคนนะครับพวกเขาเหล่านี้มีทั้งคุณลุงซาเล้งคนเก็บขยะตามท้องถนนนะครับมีพนักงานแยกขยะตามสถานีแยกขยะรวมไปถึงพนักงานเก็บขยะของกรุงเทพมหานครเองครับ โดยในส่วนของผู้สร้างขยะนะครับเราพบว่ากว่า 77.5% นะครับเชื่อว่าขยะที่เขาแยกไปเนี่ยไม่ได้ถูกรีไซเคิลอย่างถูกต้อง และคิดว่า 90%เนี่ยคิดว่าไม่มีช่องทางในการที่จะติดต่อคนรับซื้อขยะในพื้นที่ของเขา ในส่วนของอีกด้านหนึ่งในด้านของคนเก็บขยะนอกระบบเช่นเดียวกันกว่า 80%นะครับไม่มีช่องทางในการเข้าถึงขยะรีไซเคิลซึ่งเราก็พบอีกข้อมูลที่น่าสนใจพบว่านะครับพวกเขาเหล่านี้เนี่ยกว่า 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมี สมาร์ทโฟนแล้วก็เข้าถึง Line Application นี่คือสาเหตุหนึ่งนะครับที่ P4E ของพวกเราก่อตั้งขึ้นด้วย mission ที่ว่า Connect with P4E Create Zero Waste Community ครับ โดยพวกเรานะครับทั้ง 4 คนนะครับด้วยรวมตัวกันใน Incubation Network นะครับที่มาจากสตาร์ทอัพในประเทศไทย รวมถึงมหาวิทยาลัยนะครับได้มองเห็นปัญหานี้นะครับพวกเราได้สร้างนะพัฒนาโปรแกรมของเราโดยนะครับโครงการของเรานะครับได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยในส่วนของ Incubation Network ในปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในโครงการนวัตกรรมเพื่อสังคม You มีไอเดียกับ MCOT นะครับซึ่ง หลังจากช่วงปีที่ผ่านมานะครับเราได้ทำการพัฒนานะครับในส่วนของระบบของเราในพื้นที่ Pilot พื้นที่แรก แล้วก็ใช้พัฒนาโซลูชันของเราให้ครอบคลุมที่สุด รวมถึงการสร้างนวัตกรรม สร้างการจัดการเครือข่ายจัดการขยะให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนให้ได้ ด้วยแนวคิดนะครับวันนี้เรามีป้าเพียรครับป้าเพียรก็ผู้ใช้งานคนแรก ๆของเรานะครับป้าบอกว่าป้าสามารถเนี่ยเข้าถึงขยะได้มากขึ้น แล้วก็มีรายได้มากขึ้นจากการใช้ P4E ในพื้นที่ของเขารวมถึงลุงโต้งครับลุงโต้งก็เป็นลุงซาเล้งในพื้นที่เดียวกันลุงโต้งก็บอกว่าฐานลูกค้าของลุงโต้งเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้น แล้วทำให้การจัดการขยะแยกขยะนี่แยกมาดี ลุงขายได้ราคาที่ดีขึ้นมากๆครับในส่วนของ P4E เราก็ยึดในหลักการที่ว่าตามหลักการของเศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ยถ้าเรา connect คนเก็บขยะนอกระบบ และคนเก็บขยะ คนทิ้งขยะได้เนี่ยด้วย Line Application นะครับซึ่งเราสามารถ integrate chatbot ตรงนี้ใส่เข้าไป จะสามารถสร้างประโยชน์อย่างมากเลยกับสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจและก็สังคมของเราครับ นี่ก็คือระบบปัจจุบันของเรานะครับ traditional plastic waste system ซึ่งมีอยู่ ซึ่งเราต้องการกำจัดระบบนี้ไป โดยการสร้างนะครับ informal circular waste system ด้วยการใช้สื่อนวัตกรรมสื่อนะครับจาก MCOT โปรแกรมรวมถึงคนเก็บขยะนอกระบบเนี่ยมาเป็นตัวผลักดันในการเพิ่มอัตราการรีไซเคิลในประเทศไทยครับ มาถึง solution ของเราครับ เรามีอย่างแรกคือ แชทบอทเทคโนโลยีครับที่จะสร้างการเชื่อมต่อระหว่างคนเก็บขยะนอกระบบ และคนทิ้งขยะได้ อย่างที่2นะครับเพื่อการให้การแยกขยะเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น และสะดวกยิ่งขึ้น เรามีถุง P4E bag นะครับเพื่อให้ช่วยในการแยกขยะให้มีประสิทธิภาพสูงที่สุด ส่วนที่3นะครับเป็นการสร้าง informal waste picker ID card แล้วก็สร้างแพลตฟอร์มขึ้นมานะครับเพื่อว่าให้คนกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยมีแพลตฟอร์มของเขาในการเข้าถึงขยะได้มากขึ้น แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นการใช้นวัตกรรม upcycling technology นะครับเพื่อการแปรรูปขยะพลาสติกของเราให้มีมูลค่าสูงที่สุดครับ มาดูกันครับว่าในส่วนของ solution แรกของเรานะครับหลักการทำงานของ P4E Chatbot นะครับหลังจากที่ลงทะเบียนคนเก็บขยะนอกระบบ และก็ คนทิ้งขยะเข้าระบบแล้วนะครับเมื่อเราต้องการรีไซเคิลง่ายมากครับก็แค่เลือกปุ่มรีไซเคิลหลังจากนั้นแล้วก็เลือก location ของเรานะครับหลังจากนั้นเราก็นะครับเลือกคนเก็บขยะซึ่งอยู่ใน list ของ zip code ในพื้นที่ที่เราพักอาศัยนะครับแล้วก็ทำการ เรียกเขาเข้ามา ในส่วนเช่นเดียวกันครับกับคนเก็บขยะนอกระบบหลังจากได้รับ notification ดู location แล้วเราก็เข้าไปเก็บขยะสร้างฐานลูกค้า ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็มีการเพิ่มทักษะนะครับโดยรับการสนับสนุนจาก MCOT นะครับซึ่งการใช้สื่อมาช่วยในการผลักดันนวัตกรรมของเราให้เป็นการให้ความรู้ทั้งคนแยกขยะและคนเก็บขยะด้วย เพื่อสร้าง long term นะครับในการเปลี่ยนผลกระทบในระยะยาวนะครับให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีต่อสังคมของเราครับ นะครับในส่วนที่2นะครับก็คือเราจะมีเพื่อให้การแยกขยะนะครับเป็นเรื่องที่ง่ายและสะดวกยิ่งขึ้น เรามีถุง 2 ประเภทนะครับก็คือ upcycling bag แล้วก็ recycle bag แล้วเราคำถามเขาว่าเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าขยะแบบไหนแยกอย่างไรขายได้เท่าไหร่ แล้วเมื่อไหร่เราถึงจะเรียกคนเก็บขยะมาได้ครับ นะครับก็ง่ายมากครับก็คือในส่วนของ upcycling bag ถุงสีส้มๆใบนี้เนี่ยนะครับก็คือขยะพลาสติกทั้งหมดเลย เราสามารถที่จะทิ้งในถุงใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นพลาสติกแบบแข็งพลาสติกแบบยืด ซึ่งเราก็พบว่าการใช้กระบวนการถุงแบบนี้นะครับ ขยะกว่า 98%นะครับถูกแยกมาอย่างดีมาก จากโครงการส่งพลาสติกกลับบ้านนะครับที่ดำเนินการที่ผ่านมาในช่วงปีที่แล้ว สำหรับขยะอื่นๆนะครับทั้งเป็นขวดแก้วกระดาษลังนะครับหรือจะเป็นโลหะต่างๆ เราจะทิ้งลงไปในถุง recycle bag ซึ่งผลิตจากพลาสติกประเภทยืดเหมือนกันนะครับ หลักการใช้ถุงนะครับก็ง่ายๆ simple มากๆ ก็คือทำความสะอาดนะครับทิ้งลงในถุง P4E นะครับหลังจากนั้นมัดปากถุงแล้วเราก็ติดต่อแชทผ่านแชทบอทของเรานะครับที่ มีในทุกพื้นที่นะครับ ในส่วนของจำนวนปริมาณขยะนะครับเราอาจจะกำหนดเป็นรายวันรายสัปดาห์รายเดือนนะครับซึ่งติดต่อในซื้อขายถึงบ้านถึงพื้นที่เราเลย นะครับ ต่อมานะครับแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรครับว่ามีคนเก็บขยะนอกระบบเนี่ยปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ของเรานะครับเราให้ความสำคัญมากๆกับการ recruit คนเก็บขยะนอกระบบเข้าสู่แพลตฟอร์มของเรานะครับด้วยการช่วยเหลือผ่านกรุงเทพมหานคร แล้วก็ ผ่าน ร้านรับซื้อของเก่า ซึ่งเป็นตัวจักรสำคัญมากๆเลยในการที่จะ recruit ลุงซาเล้งคนเก็บขยะนอกระบบเข้าสู่แพลตฟอร์มของเราครับ ครับโดยหลังจากที่เรากรอก zip code ลงไปนะครับก็จะขึ้น list มาเลยครับว่ามีพนักงานเก็บขยะคนไหนบ้างที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ บ้านเรานะครับ แล้วก็เราจะเพิ่ม option ของการมี drop off station นะครับเพื่อให้สำหรับคนที่นะครับสะดวกในการ drop off นะครับมากขึ้น โซลูชันสุดท้ายครับก็คือจะเป็นเรื่องของ informal waste collection center ครับโดยตรงนี้เนี่ยเราจะคัดแยกขยะพลาสติกบางประเภทนะครับซึ่งสามารถนำมาผลิตเกรดพลาสติกรวมถึงเม็ดพลาสติก แล้วสามารถนำไปขายนะครับไปขายในมีราคาสูงขึ้นนะครับเป็นกิโลละ 25-30 บาทเลยทีเดียว ซึ่งเราก็มี upcycling partnership ของเราปัจจุบันนะครับกับ Incubation Network ที่สามารถนำเม็ดพลาสติกตรงนี้เนี่ยไปแปรรูปเป็น PPE หรือเป็นจีวรพระนะครับที่ GE ได้ทำอยู่ในบางกระเจ้าในปัจจุบันนะครับรวมถึง Precious Plastic ก็เป็นส่วนหนึ่งของ Incubation Network ของเรานะครับซึ่งนำฝาพลาสติกเนี่ยครับไปแปรรูปเป็นกระถางหรือเป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งถุงพลาสติกแบบยืดแบบสุดท้ายนะครับที่เราสามารถนะครับนำมาผลิตถุง P4E ของเราเพื่อนำกลับไปใช้ใน system ของเราได้อีกด้วย นะครับ ไอเดีย sound perfect ใช่ไหมครับแล้วจะทำยังไงให้มันเกิดขึ้นจริง ซึ่งปัจจุบันนะครับเราได้เก็บข้อมูลนะครับ250 ซาเล้งในพื้นที่สายไหม แล้วก็ 100 เก็บขยะ 100 คนนะครับในพื้นที่ แล้วเราได้ คาดการณ์ว่าจะ scale up ในปีหน้านะครับในทุกๆ ในพื้นที่ 18 เขตทั่วกรุงเทพมหานคร โดยอยู่ในเขตรับผิดชอบการเก็บขยะของสถานีแยกขยะสายไหม แล้วก็ในปลายปีหน้าเราหวังว่าจะกระจายไป ทุกๆเขตในกรุงเทพมหานครครับ แน่นอนครับว่าในหนึ่งโมเดลเนี่ยนะครับเราคาดการณ์ว่าเราสามารถรีไซเคิลขยะได้ถึง 37.6 ตันนะครับซึ่งสามารถประหยัดเงินกรุงเทพมหานครที่จะต้องจ่ายให้กับบริษัทสัมปทานในการขนส่งขยะพลาสติกเนี่ยกว่า 27,000 บาทต่อวันหรือ 10 ล้านบาทต่อปี ถ้าเรามองเป็นภาพรวมของ 50 เขตทั่วกรุงเทพมหานครเราสามารถประหยัดเงินกรุงเทพมหานครนะครับกว่า 500 ล้านบาทต่อปีเลยครับ สำหรับ business idea ของเรานะครับเราก็เริ่มเพิ่มชาร์จแค่ 10 สตางค์นะครับต่อกิโลกรัมต่อ transaction ซึ่งเราสามารถสร้างรายได้มากถึง 170,000 บาทต่อวันนะครับ สำหรับ potential market ของเราก็แค่ 10%ในกรุงเทพมหานครที่เป็นลูกค้าเราก็คือ 1.2 ล้านคน โดย Impact ที่เราจะสร้างนะครับในปีแรกนะครับเราสามารถรีไซเคิลขยะพลาสติกมากถึง 7,500 ตันนะครับสร้างรายได้ให้กับคนเก็บขยะนอกระบบกว่า 25,000 บาทต่อเดือน รวมไปถึงเพิ่มอัตราการรีไซเคิลจากปัจจุบันนะครับประมาณ 10%ขึ้นไปเป็น 20%ครับ แน่นอนครับว่าเราจะสร้าง social benefit อีกมากมายในส่วนของการเพิ่มศักยภาพแรงงานนอกระบบ ในการเพิ่มความรู้ในการเข้าถึงเทคโนโลยี รวมถึงลดภาระของพนักงานเก็บขยะในกรุงเทพแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยในการปฏิบัติงานอีกด้วย ซึ่งใน goal สุดท้ายของเราเราอยากจะสร้าง Zero Waste Community ให้เกิดขึ้นจริง ๆ ได้ในกรุงเทพมหานครของเรานะครับ ทั้งเพิ่มอัตราการรีไซเคิล engagement แล้วก็ลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยสู่บรรยากาศในกรุงเทพครับ ครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับเราต้องการที่จะนำไปสู่ goal ของ Sustainable Development นะครับที่ของ United Nations เพื่อในการที่จะพัฒนาสังคมสู่ความยั่งยืนต่อไปครับ เป้าหมายของเรานะครับอย่างที่กล่าวไปก็คือในปีหน้าเราจะ scale up ไปทั่วประเทศไทย แล้วก็จะใช้ระบบเดียวกันนะครับใน Southeast Asia ผ่าน Incubation Network ที่มีการจัดการขยะลักษณะคล้ายกับเราเลยนะครับในทุกๆพื้นที่ใน Southeast Asia ครับ แน่นอนครับ ปัจจุบันเราได้รับการสนับสนุนนะครับจาก 3 โปรแกรมทั้ง Y Series ของสถานทูตสหรัฐอเมริกา แล้วก็ MCOT โปรแกรมของ Social Innovation You Me Idea แล้วก็ Incubation Network ครับสำหรับทุกๆ 1 ดอลลาร์ลงทุนกับ P4E สามารถกำจัดขยะพลาสติกนะครับที่จะปล่อยลงสู่ทะเลครับ คุณพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของเราหรือยังครับ นี่คือข้อมูลสำหรับการติดต่อของ P4E ของเราครับ อย่าลืมสแกน QR code นะครับ แล้วก็จอยกับ P4E Community เพื่อสร้างสังคมที่ดีต่อไปครับ ขอบคุณครับ